สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมฮัก Studio ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office เวอร์ชันสองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ แล้วก็การติดตั้งก็จะใช้เป็นแผ่น ซี ดี นะครับในการติดตั้งครับ เราก็เตรียมข้อมูลนะครับ โปรแกรม Microsoft Office นะครับ ใส่ในแผ่น ซี ดี นะครับ จากนั้นเราก็นำแผ่น ซี ดี ไปใส่ในอุปกรณ์ Optical Drive ของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คืออุปกรณ์อ่านแผ่น ซี ดี นั่นเองนะครับ ต่อไปเราก็คลิกที่ไอคอนโฟลเดอร์ครับ ถ้าไฟล์ที่ติดตั้งนะครับ สมบูรณ์ก็จะปรากฏนะครับไอคอนของ Drive ดี วี ดี นะครับ เป็นรูปแผ่น ซี ดี แบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวานะครับ เลือกคำสั่ง Open นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นไฟล์ติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ Serial นะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกครับ ก็จะมี Serial นะครับของโปรแกรม Microsoft นะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกเมาส์ขวานะครับที่ไฟล์ Setup นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Run as Administrator ครับจากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Yes ครับ เดี๋ยวผมขอปรับนะครับ แสงหน้าจอลงนิดนึงนะครับ ครับ คลิกที่ปุ่ม Yes ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับเนื่องจากเป็นการติดตั้งผ่านทางแผ่น ซี ดี นะครับ การอ่านข้อมูลก็อาจจะช้ากว่าการติดตั้งผ่านทางแฟลชไดรฟ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะให้ใส่รหัสนะครับของผลิตภัณฑ์ครับ เราก็ไป Copy นะครับ ไปคัดลอกรหัสที่เราเปิดค้างไว้นะครับ ตรงนี้ทำการ Copy มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ ถ้ารหัสถูกต้องนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มทำต่อไปครับ คลิกที่คำว่าฉันยอมรับข้อกำหนดของข้อตกลงนี้ จากนั้นคลิกที่ปุ่มทำต่อไป ตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับ ติดตั้งเดี๋ยวนี้กับกำหนดเองนะครับ ถ้าเราจะติดตั้งตัวโปรแกรมค่า default ที่ตัว Microsoft ให้มาเลยก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะกำหนดก็หมายความว่าเราจะเลือกติดตั้งบางตัวโปรแกรมนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มกำหนดเองนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเลือกติดตั้งทั้งหมดนะครับ ก็คลิกปุ่มติดตั้งเดี๋ยวนี้ครับ โปรแกรมก็จะทำการ คัดลอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ติดตั้งลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลา นิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเรานะครับ ความเร็วของ ซี พี ยู แรม แล้วก็อุปกรณ์ในการอ่านข้อมูลแผ่น CD นะครับ ครับกระบวนการติดตั้ง Microsoft Office นะครับเป็นรุ่น Enterprise สองพันเจ็ด นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เรา ก็เพียงแค่ คลิกที่ปุ่มปิดนะครับจากนั้นเราก็ทำการ Restart นะครับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับหนึ่งรอบ เพื่อให้การติดตั้งตัวโปรแกรมมันสมบูรณ์ ยิ่งขึ้นนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Restart ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้กำลังใจในการจัดทำคลิปนะครับหรือว่าถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ ไปยังสื่อ โซเชียลต่างๆนะครับเพื่อให้คนอื่นได้รับชมคลิปด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ